อ่ะนะคะ เราก็จะมานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ ก็วันนี้นะคะ ในรายวิชาการบัญชีเบื้องต้นหนึ่งนะคะ ก็จะมาเรียนเรื่องของนะคะ ระบบบัญชีต้นทุนกันนะคะ ว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างนะคะ จากตรงนี้อันดับแรกนะคะ เราก็มาดูในเรื่องของ mapping กันก่อนนะคะ ว่าในเรื่องของระบบบัญชีต้นทุนนั้น เราจะได้เรียนเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นความหมายนะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ของการบัญชีต้นทุนนะคะ ซึ่งภายใต้หัวข้อนี้นะคะ ก็จะทราบถึงความหมายของการบัญชีต้นทุนนะคะ ว่าหมายถึงอะไร ตัวที่สองก็คือในเรื่องของวัตถุประสงค์ของการบัญชีต้นทุนนั่นเอง ถัดไปนะคะ หัวข้อที่สองสิ่งที่เราจะได้นะคะ จากระบบบัญชีต้นทุนนั่นก็คือการจำแนกประเภทของต้นทุนนะคะ สุดท้ายตัวที่สามก็คือหลังจากที่เราทราบความหมายวัตถุประสงค์แล้ว ทราบวิธีการจำแนกแล้ว เราก็จะรู้ว่าระบบบัญชีต้นทุนส่วนประกอบทั้งสิ้นนั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ ถัดไปนะคะ เรามาดูหัวข้อแรกกันก่อนเลยนะ ความหมายนะคะ แล้วก็วัตถุประสงค์ของการบัญชีต้นทุนนะคะ จากตรงนี้นะคะ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของความหมายของต้นทุนกันก่อนว่า ต้นทุนนั้นนะคะ ถ้าเรานะคะดำเนินธุรกิจไม่ว่าจะเป็นสินค้าหรือบริการนะคะ ตรงนี้นะคะ ต้นทุนนั้นคืออะไร กว่าที่จะนะคะ ประกอบกิจการหรือดำเนินธุรกิจได้นั้น เราจะต้องจัดเตรียมจัดหาวัสดุอุปกรณ์ใช่ไหมคะ อย่างเช่นนะคะ เราเปิดร้านอาหาร เราก็จะต้องมีกระทะ มีเตา มีวัตถุดิบหมูไก่ปลาใช่ไหมคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ใช้เงินซื้อมาทั้งสิ้นนะคะ ฉะนั้นต้นทุนของสินค้าและบริการทุกสิ่งนะคะ ล้วนแล้วแต่ใช้เงินจ่ายไปเพื่อให้ได้มาซึ่งสินค้าและบริการต่างๆเหล่านั้น ได้มาแล้วเอาไปทำอะไรนะ เราก็เอาไปนะคะ แปรรูปเพื่อที่จะให้ได้นะคะ สินค้าหลักที่เราต้องการ ถ้าเป็นร้านขายอาหารตามสั่งก็จะกลายเป็นอาหารเป็นจานใช่ไหมคะ อาหารตามสั่งตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการมา แต่ถ้าเป็นธุรกิจอุตสาหกรรมนะคะ ร้านเฟอร์นิเจอร์ เราซื้อเลื่อยซื้ออะไรคะ ซื้อไม้มานะคะ เราก็ต้องทำไมคะ เราก็ต้องเอามาทำการแปรรูปตามออเดอร์ที่ลูกค้าต้องการผลิตโต๊ะเก้าอี้นะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้กว่าที่จะแปรรูปจากวัตถุดิบหลัก ให้กลายเป็นสินค้าสำเร็จรูปตามที่ลูกค้าต้องการล้วนแล้วแต่จ่ายเงินนะทั้งสิ้น มีต้นทุนทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบแรงงาน หรือว่าค่าใช้จ่ายค่าน้ำค่าไฟก็ว่าไปนะตรงนี้นะล้วนแล้วแต่เป็นต้นทุนทั้งสิ้นนะคะ ถัดไปนะคะเรามาดูในเรื่องของนะคะการบัญชีต้นทุนล่ะหมายถึงอะไร นะคะ เมื่อเราทราบต้นทุนแล้วมีการจ่ายค่าวัตถุดิบไม่ว่าจะเป็นไม้เป็นตะปูเป็นสีถ้าเราเป็นธุรกิจเฟอร์นิเจอร์ใช่ไหมคะผลิตเฟอร์นิเจอร์ ซื้อไม้ซื้อสีซื้อตะปูมาแล้ว สิ่งเหล่านี้ได้มาแล้วเราก็ต้องมีแรงงานด้วยใช่ไหมคะจ้างพนักงานมาจ้างคนงานมาเลื่อยไม้จ้างคนงานมาประกอบจ้างคนงานมาทาสีพอจ้างเสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องจ่ายค่าแรงงานจ่ายค่าใช้จ่ายทุกอย่างที่เราจ่ายไปล้วนแล้วแต่ทำไมคะ มีใบเสร็จ ใช่ไหมคะมีใบเสร็จหรือมีหลักฐานการจ่ายเงินนะต่างๆเหล่านี้นะคะเราก็นำหลักฐานเหล่านี้มาทำการรวบรวมและบันทึกบัญชีนะคะโดยการบันทึกบัญชีนั้นเราก็ต้องบันทึกตามเหตุการณ์ลำดับเหตุการณ์นะคะตั้งแต่ต้นเดือนยันท้ายเดือนเพื่อที่จะให้ได้ รายการบัญชีในแต่ละเดือนเกิดขึ้นถ้าเราต้องการนะคะอยากทราบผลประกอบการของกิจการว่าเป็นอย่างไรเราก็สามารถที่จะเอาบัญชีของแต่ละเดือนนั้นไปจัดทำงบการเงินได้นะคะตามระยะเวลาที่เราต้องการนะถ้านโยบายกิจการทำเป็นสามเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปีเราก็สามารถสรุปแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ เพื่อใช้ในการวางแผนนะต่างๆตรงนี้ได้นะวางแผนในเรื่องของการขยายกิจการวางแผนในเรื่องของการควบคุมต้นทุนนะสินค้าตัวไหนบ้างที่นะมีค่าใช้จ่ายสูงไปเราสามารถลดได้จากบัญชีที่เราทำขึ้นมา หรือกรณีที่เราต้องการที่จะนะ อยากได้เงินลงทุนมากขึ้นนะคะเงินในกิจการมีไม่เพียงพอนะคะเราก็สามารถนำงบการเงินนั้นไปเสนอต่อบุคคลภายนอกได้ไม่ว่าจะเป็นนะคะนักลงทุนหรือไปยื่นต่อสถาบันการเงินต่างๆเพื่อที่จะให้เขา ทำไมคะอนุมัติงบมาให้กับเราจากหลักฐานที่เรามีนั่นก็คือบัญชีหรืองบการเงินของกิจการไม่ว่าเป็นจะเป็นงบกำไรขาดทุนงบแสดงฐานะทางการเงินต่างๆเหล่านี้ด้วยเช่นกันนะคะ วัตถุประสงค์ของการจัดทำบัญชีต้นทุนมีอะไรบ้างนะเมื่อสักครู่นี้ก็แจ้งไปแล้วเนาะว่านะวัตถุประสงค์ของการบัญชีต้นทุนนั้นทำแล้วมันต้องได้ประโยชน์แน่นอนแหละถ้าทำแล้วไม่มีประโยชน์เราก็คงจะไม่ทำนะคะตัวแรกคือสะสมและรวบรวมข้อมูลต้นทุนนะคะที่เกี่ยวข้องกับสินค้าสำหรับงวดระยะเวลาหนึ่งอย่างเมื่อสักครู่นี้บอกไปว่าถ้าเราอยากทราบผลการประกอบการสามเดือนทำได้ไหมทำได้ นะคะตรงเนี้ย งวดหกเดือนงวดหนึ่งปีสามารถทำได้นะคะตรงนี้ขึ้นอยู่กับนโยบายหรือขึ้นอยู่กับผู้บริหารว่า ต้องการเรียกดูเมื่อไหร่ นะคะหรือนโยบายของกิจการว่าต้องการที่จะทำงบการเงินนะคะสำหรับระยะเวลานะคะหนึ่งปีหกเดือน ก็แล้วแต่นะคะตรงนี้เราสามารถทำได้หมดเลยได้มาแล้วนะคะตรงนี้เพื่ออะไรนะคะหนึ่งและคำนวณต้นทุนนะต้นทุนสำหรับต้นทุนขายต้นทุนประจำงวดนะคะตรงนี้หรือแม้กระทั่งนะนำนะข้อมูลที่ได้นี้ไปจัดทำงบกำไรขาดทุนนะอยากรู้ว่ายอดขายที่ผ่านมาขายสินค้าได้ สามแสน สามแสน เนี่ยถ้าหักต้นทุนไปแล้วจะเหลือกำไรกี่บาทนั่นก็คือเอานะคะบัญชีต้นทุนไปคำนวณประกอบการคำนวณด้วยนะคะตรงนี้นอกเหนือจากนี้แล้วนะบัญชีต้นทุนเนี่ยยังนะคะสามารถที่จะนำไปใช้ในการตีราคาสินค้าคงเหลือด้วยนะคะเพราะว่าสินค้าคงเหลือเป็นส่วนหนึ่งของงบ อะไรคะแสดงฐานะทางการเงินนั่นเองนะคะตรงนี้ ใช้ในการกำหนดราคาขายนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะสำหรับงวดระยะเวลาบัญชีหนึ่งด้วยเช่นกันนะคะสองนะใช้สำหรับการวางแผนนะคะแล้วก็การควบคุมต้นทุนตรงนี้วางแผนอย่างไรนะคะวางแผนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการวิเคราะห์ตลาดการวิเคราะห์งบประมาณการลงทุนนะตรงนี้ใช้นะผู้บริหารจะนำไปใช้ประกอบการตัดสินใจได้นะคะการวางแผนว่าเราจะขยายสินค้านะเพิ่มรายการผลิตตัวไหนดีลดสินค้าตัวไหนที่ไม่จำเป็นลงนะคะอย่างช่วงโควิดที่ผ่านมานะสินค้าที่เป็นที่ต้องการของตลาดมากที่สุดคือเจลแอลกอฮอล์หน้ากากอนามัยใช่ไหมคะสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็เป็นที่ต้องการอย่างยิ่งนะคะฉะนั้นถ้าเราเป็นโรงงานผลิตนะคะเจลแอลกอฮอล์เราก็จะต้องทำไมคะวางแผนแล้วละว่าเราจะต้องนำเข้าเท่าไหร่นะคะจากออเดอร์ที่ลูกค้า request มานะที่ลูกค้าสั่งมานะคะตรงนี้ หรือแม้กระทั่งณตอนนี้นะคะจะเห็นได้ว่า ผลิตภัณฑ์ที่เป็นเจลแอลกอฮอล์มีเยอะมาก พอเยอะเสร็จปุ๊บ สิ่งที่ตามมานั้นก็คือความต้องการของผู้บริโภคลดลง นั่นก็คือสินค้าทำไมคะ ล้นตลาด ก็จะมีผลต่อราคาสินค้าที่ขายนะคะ จะเห็นได้ว่าราคานั้น drop ลงมาก ฉะนั้นถ้าเราเป็น ผู้ประกอบการนะคะ เราก็จะต้องทำไมคะ ลดปริมาณการผลิตสินค้าประเภทนี้ แล้วรีบกระจายสินค้าให้ได้ เขาเรียกว่ารีบจำหน่ายสินค้าให้ออกไปมากที่สุด เร็วที่สุด ไม่ว่าคุณจะจัดโปรโมชั่นใดๆก็ตามนะคะ ตรงนี้เพื่อที่จะไม่ให้สินค้า ทำไมคะ กองที่บริษัทของเรานั่นเองนะคะ ป้องกันปัญหาการทุนจมนะคะ ตรงนี้สุดท้ายใช้เป็นเครื่องมือประกอบการตัดสินใจ ตรงนี้เราก็กล่าวไปแล้วเนาะว่าไม่ว่าจะเป็นนะคะในเรื่องของนะการซื้อเครื่องจักรมาใหม่ดีไหมนะคะ ผลิตแล้วผลิตไม่ทันนะคะ เราก็เอางบการเงินที่ได้มานั้นมาพิจารณาดูว่าถ้าซื้อเครื่องจักรใหม่คุ้มค่าหรือเปล่าหรือจะไปเช่าดีนะคะ ตรงนี้ตลอดจนในเรื่องของนะ การดูแลรักษานะคะ เครื่องมือเครื่องใช้ที่เรามีด้วยเช่นกันนะคะ ถัดไปการจำแนกประเภทของต้นทุนนะคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะนะคะ แบ่ง ประเภทของต้นทุนหรือจำแนกประเภทของต้นทุนออกเป็นหกประเภทด้วยกัน ตัวแรกนะตามส่วนประกอบของสินค้า สองนะตามความสัมพันธ์ของปริมาณแล้วก็กิจกรรมการผลิต สาม ตามแผนกที่ต้นทุนเกิดขึ้น สี่ ตามงวดบัญชี ห้า ตามความอะไรคะประสงค์ในการควบคุมต้นทุน และ หก ความประสงค์ในการวางแผนแล้วก็การตัดสินใจ เรามาดูตัวแรกกันก่อนนะตัวแรกเลยจำแนกตามส่วนประกอบของต้นทุน จะเห็นได้ว่านะส่วนประกอบของสินค้า สินค้าหนึ่งชนิดจะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่สามส่วน ส่วนที่หนึ่งคือวัตถุดิบนะคะ อย่างเช่นเราบอกว่าเราทำการผลิตเฟอร์นิเจอร์ เฟอร์นิเจอร์นั้นก็จะมีส่วนประกอบเป็นไม้ เหล็ก ตะปู กาว แลกเกอร์ใช่ไหมคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้เรียกว่าวัตถุดิบ คราวนี้วัตถุดิบนั้นก็จะเอามาทำกัน แยกย่อยได้อีก วัตถุดิบใดที่ใช้ในปริมาณมาก นะคะ ใช้ปริมาณมากนะคะ สามารถคำนวณต้นทุนได้นะ เราก็จะเอามาจำแนกเป็นวัตถุดิบทางตรงหรือว่า direct material อย่างเช่นไม้ นะคะ เฟอร์นิเจอร์ใช้ไม้เยอะมากนะคะ สี นะคะ หรือแม้กระทั่งเหล็กนะเฟอร์นิเจอร์ใดที่ใช้เหล็กนะคะ หลักๆเลย เราก็จะเอามาคำนวณเป็นวัตถุดิบทางตรง แต่ถ้าเกิดวัตถุดิบใดส่วนประกอบใดใช้เล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกอย่างเช่นนะคะ ตะปู น็อต กาว นะคะ สิ่งเหล่านี้เราจะเอามาจำแนกในส่วนนี้ค่ะ วัตถุดิบทางอ้อมหรือว่า indirect material นั่นเองนะคะ ถัดไปค่าแรงงานส่วนประกอบหลักที่สองนะคะของสินค้า แรงงานก็สามารถจำแนกได้สองส่วนด้วยกัน ส่วนแรกแรงงานทางตรง ค่าแรงงานทางตรงหรือว่า direct labor นะคะ ตัวนี้ใช้สำหรับแรงงานที่ได้สัมผัสกับตัวของสินค้าในกระบวนการผลิต อย่างเช่น อะไรคะ ค่าแรงงานของฝ่ายเลื่อย ใช่ไหมคะ ฝ่ายประกอบนะ ฝ่ายทาสี ขัดแลกเกอร์ ขัดกระดาษทราย หรือฝ่ายแพ็คนะคะ ตรงเนี้ยล้วนแล้วแต่เป็นค่าแรงงานทางตรงนะคะ หรือแม้กระทั่งผู้ควบคุมเครื่องจักรได้สัมผัสกับเครื่องจักรปรึบนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นค่าแรงงานทางตรง แต่ถ้าเกิดว่าเป็นแรงงานใดที่ไม่ได้สัมผัสหรือไม่ได้เกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตนะคะ ตรงนี้แต่อยู่ในพื้นที่ของโรงงาน ตัวนี้จะเรียกว่าค่าแรงงานทางอ้อม หรือ indirect labor อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น เงินเดือนผู้ควบคุมคนงาน ควบคุมคนงานไม่ได้สัมผัสตัวผลิตภัณฑ์ ไม่ได้สัมผัสตัวสินค้า ใช่ไหมคะ แต่คุมคนงาน เงินเดือนของยามรักษาความปลอดภัยโรงงาน ค่าแรงงานของแม่บ้านทำความสะอาดโรงงาน ตัวอย่างที่ยกมานี้ไม่เกี่ยวข้องกับอะไรคะ ตัวสินค้า แต่อยู่ภายในพื้นที่ของโรงงาน จึงเป็นส่วนประกอบของอะไรคะ ต้นทุนของสินค้าด้วย ถัดไปนะ ตัวที่สาม ค่าใช้จ่ายในการผลิต ค่าใช้จ่ายในการผลิตเมื่อสักครู่นี้เราบอกว่าเรามีเครื่องจักรเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ ค่าใช้จ่ายในโรงงานตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าไฟโรงงาน ค่าน้ำโรงงาน ค่าน้ำมันหล่อลื่นของเครื่องจักร หรือค่าตัวของเครื่องจักรที่เราซื้อมา หรือแม้กระทั่งในเรื่องของค่าเสื่อมราคา เครื่องจักรต้องมีค่าเสื่อมราคาใช่ไหมคะ ตรงนี้ล้วนแล้วแต่เป็นค่าใช้จ่ายโรงงานนะคะ factory overhead นะคะ และ ค่าใช้จ่ายในการผลิตยังรวมไปถึง เนี่ยค่ะวัตถุดิบทางอ้อมและค่าแรงงานทางอ้อมด้วยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของค่าใช้จ่ายในการผลิตนั่นเองสรุป นะคะส่วนประกอบของสินค้าประกอบไปด้วยสามส่วน วัตถุดิบแรงงานค่าใช้จ่าย นะคะตรงนี้คือส่วนประกอบของสินค้าหรือต้นทุนของสินค้านั่นเองนะคะ ถัดไปเรามาดูหัวข้อที่สองการจำแนกความสัมพันธ์ที่มีต่อ การผลิตนะคะจากตรงนี้จะเห็นได้ว่าต้นทุนการผลิตหรือว่า manufacturing cost นะคะมีส่วนประกอบอะไรบ้างมีความสัมพันธ์กันยังไงบ้างถ้าเป็นต้นทุนขั้นต้น นะคะสามารถแยกออกได้สองส่วนนะคะส่วนที่หนึ่งต้นทุนขั้นต้นต้นทุนขั้นต้นนั้นแน่นอนแหละค่าใช้จ่ายที่จ่ายไปเยอะมากนั่นก็คือวัตถุดิบทางตรง เมื่อกี้เราบอกแล้วว่าถ้าเป็นโรงงานตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นผ้าถ้าเป็นโรงงานผลิตเฟอร์นิเจอร์เป็น ไม้หรือเป็นเหล็กหรือเป็นแก้วเป็นกระจกก็ว่าไปแล้วแต่ว่าตัวผลิตภัณฑ์ที่เราใช้หลักๆคืออะไรนะคะ ถัดไปนะคะตัวที่สองก็คือค่าแรงงานทางตรงค่าแรงงานทางตรงนี้ก็จะเป็นค่าแรงงานที่เกี่ยวข้องหรือได้สัมผัสกับกระบวนการผลิตค่าแรงงานฝ่ายประกอบฝ่ายแพ็คฝ่ายออกแบบนะคะตรงนี้ขึ้นรูปอ่ะฝ่ายขึ้นรูปนะคะตรงนี้ด้วยเช่นกัน นะคะจะเห็นได้ว่านะต้นทุนขั้นต้นประกอบไปด้วยวัตถุดิบทางตรงกับค่าแรงงานทางตรงสองส่วนนี้นะคะถ้าเป็นนะคะสมัยก่อนจะค่อนข้างใช้ ต้นทุนส่วนนี้เยอะมากแต่ในยุคปัจจุบันไม่ใช่ละนะยุคปัจจุบันไม่ใช่แล้วนะคะยุคปัจจุบันนี้ต้นทุนที่ใช้เยอะมากก็จะกลายเป็นต้นทุนส่วนที่สองค่ะต้นทุนแปรสภาพต้นทุนแปรสภาพนั้นประกอบไปด้วยอะไรบ้างค่าแรงงานทางตรงกับค่าใช้จ่ายในการผลิต ถ้าเรา นะคะถ้าเราในโรงงานของเราใช้เครื่องจักร เป็น กระบวนการผลิตหลัก ไม่ค่อยใช้แรงงานคนนะคะไม่ค่อยใช้แรงงานคนเอาเครื่องจักรเข้ามาซะมากกว่าคนมีหน้าที่กดฟังก์ชันกดสตาร์ทกดปิด ต้นทุนแปรสภาพเนี่ยจะทำให้มีค่าใช้จ่ายในการผลิตเพิ่มขึ้นมาด้วย มันคืออะไร ก็คือถ้ามีเครื่องจักรแน่นอนแหละ มันก็ต้องมีอะไรคะ ค่าเสื่อมราคา ใช่ไหมคะ มีค่าเสื่อมราคา ตรงนี้ยิ่งใช้เครื่องจักรมากค่าเสื่อมราคาก็จะทำไมคะ ตามปริมาณเครื่องจักรที่เรามีนะคะ ตรงต้องขึ้นอยู่กับว่าเราใช้นโยบายในการตีราคาค่าเสื่อมราคาอย่างไรบ้าง นอกเหนือจากนี้แล้ว วัตถุดิบทางอ้อมกับค่าแรงงานทางอ้อม ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของค่าใช้จ่ายในการผลิตด้วย จะเห็นได้ว่านะคะ โรงงานผลิตหรืออุตสาหกรรมสมัยใหม่ จะมีต้นทุนแปรสภาพมากกว่าต้นทุนขั้นต้น เพราะว่าแรงงานทางตรงจะมีน้อยลง เนื่องจากว่าเราใช้เครื่องจักรซะมากกว่า ใช่ไหมคะ ตรงนี้ใช้แรงงานคนน้อยนะ แต่ไปเน้นเครื่องจักร พอเน้นเครื่องจักรค่าเสื่อม ค่าน้ำมันหล่อลื่น ค่าไฟฟ้าโรงงาน ค่าสาธารณูปโภคก็จะสูงตามไปด้วยนั่นเอง โอเคเนาะ เดี๋ยวพักแค่นี้ก่อนนะคะ อ่ะ นะคะ จึง